สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับในช่วงของ Teach Me by Jaja K-me นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Jaja K-me ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเปิดปิดวงของ monosaccharide หรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวกันนะครับ ว่าการเปิดปิดวงของเขาเนี่ยการเปลี่ยนรูปของ Fischer Projection ไปยัง Haworth Projection เนี่ย เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Fischer กับ Haworth Projection เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม หัวข้อของเราคือ how to นะครับผม ก็เป็นเรื่องของการเปิดปิดวงเนาะ ของ น้ำตาล โมเลกุลเดี่ยว นะครับ อันนี้เป็น monosaccharide นะครับ โอเค ใครรู้จักน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวบ้างครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยเป็นยังไงและมีใครบ้างนะครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ย เราก็เรียกเขาว่าเป็นโมโนแซกนี่แหละทบทวนนิดนึงเนาะ เขาเป็นหน่วยย่อยที่สุดนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็นโมโนเมอร์เนาะโมโนเมอร์ของตัว Carbohydrate นะครับผม Carbohydrate เนาะ อันนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับผม ซึ่งทีเนี้ยตัวโมโนเมอร์นะครับ ที่เรารู้จักกันในธรรมชาตินะครับของ monosaccharide มีอะไรบ้างเอ่ย ก็โดยปกติเราจะพบเจอเขานะครับ เป็น D sugar ละกันนะครับผม ตามธรรมชาตินะ แล้วก็ D sugar ที่เราพบเจอนะครับ โดยปกตินะครับ เราจะเจอที่ คาร์บอน 5 ตัวนะครับ five membered ring นะครับ คาร์บอน 6 ตัวนะครับ เป็น six membered นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เราจะเจอพบบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะ five membered เนี่ยจะเจอใน ไรโบสนะครับน้ำตาลไรโบสนะฮะ ก็จะอยู่ใน RNA นะครับ แล้วก็ DNA นะครับผม ส่วน six membered ring เนี่ยค่อนข้างคุ้นชินกันมากอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ คือกลูโคสนะครับ กาแลคโตสนะครับ แล้วก็ฟรุกโตสนะครับผม โอเคครับผม ซึ่งอันต่อไปนะฮะ เราจะไปพูดถึงการเปิดปิดวง เปิดปิดวงได้นะครับ มันจะต้องรู้จัก projection 2 แบบก่อน อันแรกก็คือเรื่องของ Fischer เนาะ Fischer projection นะครับ กับอีกคนหนึ่งก็คือ Haworth นะครับ Haworth Projection ก็คือเป็นการเขียนโครงสร้างโมเลกุลนะครับ ถ้าเป็นแบบ Fischer Projection เนี่ยก็คือเป็นแบบสายโซ่นะครับ เราจะเจอเขาในรูปแบบที่เป็นโซ่ยาวๆนะครับผม แล้วก็มีก้างปลาก้างปลาก้างปลาแบบนี้นะครับ ซึ่งก้างปลาอันนี้เนี่ยจะแทน ตำแหน่งของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น chiral นะครับ chiral carbon นะครับผม ตรงนี้ปุ๊บ ไอ้กิ่งสองอันนี้ครับ มันก็จะมี OH กับ H เนาะในโครงสร้างของ Carbohydrate แต่ลักษณะของการเขียน Fischer นะครับ ก็คือตัวสายกิ่งของเรานะครับ มันคือการที่ไอ้แขนสองแขนเนี้ยต้อง project ไปที่เขาทิ่มเข้าหาหน้าเราหรือพุ่งออกจากกระดาษนะครับ ซึ่งมันมาจากโครงสร้างสามมิติเนี่ยแหละที่เราทำกันนะครับ แขนสองข้างนะครับ เราต้องเหมือนกับเรามองนะครับ ที่ ตอนที่แขนสองข้างเนี่ยพุ่งเข้าหาหน้าเราว่าใครอยู่ทางซ้ายหรือใครอยู่ทางขวานะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่มีทั้งขวาซ้ายนะครับ แล้วก็ขวานะครับนี้ก็ถ้าเป็นกลูโคสนะครับจะเป็นขวาซ้ายนะครับเรามาที่ OH นะครับ ขวา ขวานะครับ โครงสร้างนี้คือกลูโคสนะครับผม ขวาซ้ายขวาขวานะครับ โดยเฉพาะไอ้ chiral carbon ตัวท้ายสุดตัวนี้ครับ จะเป็นจุดที่กำหนด ลักษณะของ D กับ L นะ sugar นั่นเองนะครับ สังเกตว่าถ้ามันอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น D sugar นะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้คือกลูโคสเนาะตัวต่อไปนะครับ พี่น้องกันนะครับ ลักษณะแล้ว เป็น แอลดีไฮด์อยู่ฟังก์ชันข้างบนนะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 นะครับ คาร์บอน 6 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี OH นะครับ ซ้าย เป็นขวานะครับ ขวาก่อนนะครับ ซ้ายนะครับ แล้วก็ ซ้ายนะครับ แล้วก็ขวานะครับผม หน้าตาแบบนี้นะครับ ขวาซ้ายซ้ายขวานะครับ ตัวนี้คือ กาแลคโตสนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้จักกันนะครับ ก็คือ ฟรุกโตสนะครับ ฟรุกโตสโครงสร้างจะต่างจากไอ้สองตัวแรกนะครับ เพราะฟรุกโตสเนี่ยเขาเป็นคีโตนนะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนหัวนะครับ จะเป็นฟังก์ชันของแอลกอฮอล์ ข้างล่างจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ตรงกลางนะครับตำแหน่งที่2เป็นคีโตนนะครับ 3 4 5 นะครับเขาเรียก ซ้ายนะครับ ขวา ขวา นะครับ อันนี้คือ ฟรุกโตสนะครับ ทีนี้ รู้จักนะครับว่า Fischer Projection หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะตัวต่อไปคือ Haworth นะครับ Haworth Projection ก็คือเป็นการ project ออกมาให้อยู่ในรูปแบบของวงหกเหลี่ยมนะครับ เป็นโครงสร้างที่ง่ายมากนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราจะ project นะครับตัว กลูโคสให้ดูก่อนแล้วกันเนาะดูที่กลูโคสเนาะว่าการเปลี่ยนจาก Fischer นะครับไปเป็น Haworth เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ เราได้โครงสร้างแนวตั้งมาแล้วเนาะหน้าตาแบบนี้นะครับ เราย่อมานิดนึงเนาะ ขั้นที่1นะครับ ให้เรา พลิกนะครับตะแคงขวานะครับ โครงสร้างให้ตะแคงขวาเป็นแนวนอนนะครับ เป็นโซ่ยาวเนาะOH กับ H ตัวนี้เราไม่สนใจนะครับ แต่ว่าที่เหลือนะครับ OH ตรงกลางนะครับก็สร้างก้างปลาเลย 2 3 4 5 นะครับ CH2OH เนาะ นี่ก็เป็นอะไร OH นะครับทางขวานะครับ พอเราตะแคงขวาปั๊บเขาจะอยู่ข้างล่างเนาะ โอเค ก็ อย่างนี้นะครับ ปัดหางออกมาทาง ซ้ายมือนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราจะตรึงตำแหน่งที่2กับ3ไว้นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับคาร์บอนนับอย่างนี้เนาะนับจาก แอลดีไฮด์ก่อนนะครับเราก็ โยงมานะครับ เราจะตรึงตำแหน่งที่2กับ3ไว้นะครับ ไว้ที่ข้างหน้าสุดนะครับ ก็คือ ขีดนะครับ ข้างหน้าสุดนะครับ หลังจากนั้น ตำแหน่งที่1นะครับ เราจะหักขึ้นไปนะครับผม หักกลับขึ้นไปนะฮะตรงนี้นะครับ double bond OH แล้วแต่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับตำแหน่งที่4นะครับ ก็หักกลับขึ้นไปนะครับ5นะครับตำแหน่งที่5ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกับตำแหน่งที่3เนาะแล้วเขาจะหัก OH ของตัวที่5ออกมานะครับ แทงคาร์บอนตัวที่6ขึ้นไปข้างบน นะครับ เพื่อความง่ายเนาะ ตอนนี้คือ2 3นะครับ1นะครับนี้4อันนี้5อันนี้6นะครับ นี่คือคาร์บอนนะครับที่เกิดขึ้น ส่วนไฮโดรเจนกับไฮดรอกไซด์ที่เหลือนะครับ แล้วก็ตั้งนะครับผม ตั้งตรงๆไว้ก่อนนะครับ ตั้งขีดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ2นะครับเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างนะครับก็ให้มันอยู่ข้างล่างไปนะครับ3อยู่ข้างล่างก็3อยู่ข้างบนนะครับ ก็ให้อยู่ข้างบนไป ครับ4อยู่ข้างล่างนะครับ5นะครับ5ไม่เป็นไร5คือให้หันหางเนี่ยครับทิ่มเข้ามาข้างในนะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ อันดับต่อไปนะฮะการเกิดปฏิกิริยาปิดวงเนี่ยจะเกิดจาก Nucleophile คือออกซิเจนนะครับของ คาร์บอนตำแหน่งที่5นะครับ เข้าไปชนนะครับที่คาร์บอนตำแหน่งที่1นะครับแล้วก็ พันธะคู่ของ ออกซิเจนตรงนี้ครับเปิดออก นะครับผมเปิดออกกลับขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ O ลบนะครับ ไฮโดรเจนอยู่นี่เนาะ เมื่อกี้พันธะสีเขียวนะครับที่ยิงมานะครับตรงนี้เลยปึ๊บ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะต้องมีอะไร มี ออกซิเจนของตัวที่5อยู่นะครับเห็นไหม เกิดพันธะใหม่สีเขียวเนาะแล้วก็ ตรงนี้เป็น CS2OH นะครับ ตัว C นะครับเขียนชัดๆ แล้วก็ OH ตัวไหนตำแหน่งไหนที่เราไม่ได้สนใจแล้วก็วางไว้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้จริงๆมีตัว H อยู่ตัวหนึ่งเนาะเป็นประจุบวกเนาะเพราะว่าออกซิเจนแข็งเกินนะครับออกซิเจนก็จะ ลำดับต่อไปนะครับออกซิเจนก็จะดึงคู่อิเล็กตรอนดึงจากไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนก็จะล่องลอยหลุดออกไปเป็นโปรตอนนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้มีประจุลบนะครับก็จะไปรับโปรตอนตัวนี้มาเองนั่นแหละ นะครับผม รับเข้ามาปั๊บ ก็จะได้โครงสร้างออกมานะครับ เป็นหน้าตาแบบไหนเอ่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับ3ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่1เราอาจจะเขียนหยิบๆก็ได้นะครับ OH นะครับ หมายความว่าไงเอ่ยหมายความว่าไม่รู้ว่ามันจะอยู่ข้างล่างหรือมันอยู่ข้างบนนะครับโครงสร้างมีได้ทั้งสองแบบคือ อัลฟานะครับอยู่ข้างล่าง เบต้านะครับคือ OHT ขึ้นข้างบนนะครับผม ล่างนะครับบนนะครับ ข้างล่างนะครับแล้วก็ CS2OH นะครับ ใส่ไฮโดรเจนให้เรียบร้อยนะครับโอเคแบบนี้นี่คือโครงสร้างของ Haworth Projection นะครับสำหรับวงหกเหลี่ยมนะครับผม โอเคไหม โอเคนะครับก็เป็น O ตัวสุดท้ายนะครับที่จะเข้าไปชนกับตำแหน่ง ของคาร์บอนิลนั่นเองนะครับ ก็รอบนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยแหละครับก็คือพยายามจะบอกว่าการวางตำแหน่งนะครับในการเปลี่ยนจาก Fischer นะครับกลับมาเป็น Haworth นะครับสำคัญก็คือต้องนับ ตำแหน่งของคาร์บอนให้ถูกต้องนะครับมันจะทำได้ง่ายมาก นะครับผม โอเคไหมเอ่ยก็ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ได้นะครับแล้วครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถติดตามชมได้ในช่องของ Teach Me by Jaja K-me นะครับวันนี้ผมJaja K-meก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ครับสวัสดีครับ